วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อันนี้ก็คือเต่าหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย
พญาเต่าเรือนครับพญาเต่าเรือน
อันนี้เขายืนยันว่าทันแต่เราก็ ในฐานะคนเล่นพระเราก็ยืนยันว่าทันเหมือนกัน
มีรอยจานมีอะไรเรียบร้อย
รอยจานนี่เอกลักษณ์ลายมือเป๊ะใช่หมด
ครับ ครับ
แม้กระทั่งชนิดหินความเก่าหินการแกะกรรมวิธีการแกะใช่หมด
ครับ
และที่สำคัญคือเราเห็นในเว็บแล้ว ในเว็บวางขายอยู่ตัวละหมื่นกว่า ถึง 8-9 พันขั้นต่ำต่ำสุด
ครับ ถูก
8,500 เห็นแล้วในเว็บมี
เศษข้างล่างขายหมื่นกว่า
ก็คือในบนห้างหมื่นกว่าเราเห็นแล้วแล้วก็หมื่นกว่ามันนี่ยังไม่สวยเลยนะ
สีเขียวเขียว
สีไม่ออกโทนหินพวกนี้
ใช่
หินพวกนี้นี่เรารู้แล้วว่าทำไมมันถึงแพง เพราะว่ามันได้ถูกไปอยู่ที่นี่หมด อันนี้นี่เต่าหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยเนี่ย ตามตำนานก่อน ก็คือเป็นวิชาการทำเต่าเรือน
ครับ
ประเทศไทยคนทำเต่าเรือนดังมี2 คน
หลวงพ่อหลิว
ก็คือมีหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองกับหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย
ครับ ถูกต้อง
หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองเป็นเต่าทองแดงก็คือทำด้วยเหรียญ
เตาทองแดงใช่
หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยทำด้วยหิน
หินหินทั้งหมด
หินที่ได้เนี่ยก็คือตามประวัติเนี่ยเป็นหินกลางลำแม่น้ำโขง
ครับ
ที่มีคนเอามาถวายไว้ในวัด
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเขาจะมาทำเขื่อนกั้นวัด
ครับ
แล้วก็ท่านเห็นว่าเป็นหินแม่น้ำโขงท่านก็เลยเก็บไม้คนเอาไปแกะ
ครับ
เป็นเต่าเรือนตัวใหญ่ตัวเล็ก
ใช่
ทีนี้ หลวงพ่อสนิทเนี่ยตามประวัติของคนเล่นพระทั่วไปเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่า ท่านสามารถเสกเต่าจนขยับได้
คุณนิรัตน์ไง
คุณนิรัตน์เนี่ยเคยไปเช่าด้วยตัวเองมาเลย
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
แต่อันนี้คือเรารายการเราตรงๆไม่โม้นะ คือหลวงพ่อสนิทเนี่ยเขาก็นั่งเสกนี่คือฟังจากปากคุณนิรัตน์มา
ครับ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณนิรัตน์
องค์บูชา องค์บูชาด้วยอาจจะได้
อ่า
ไปสัมภาษณ์คุณนิรัตน์เรื่องเต่า
เห็นหน้าคุณนิรัตน์เต็มๆแล้วงานนี้
ครับ
ให้เขาเล่าตรงๆคือไม่ต้องไปอ้อมค้อมและแต่งนิยายคือเราก็ฟัง
คุณนิรัตน์ มานั่งข้างๆอาจารย์นะ
เรา ก็ฟังเขามาอีกทีนะก็คือฟังคุณนิรัตน์เนี่ยเขาบอกว่า ผมเคยไปเช่าเต่าหลวงพ่อสนิทอาจารย์แขก แกก็นั่งอยู่กลางล้อมเต่าแล้วแกก็นั่งหลับตาเสก แกลืมตาขึ้นมาเนี่ยได้แล้วเต่าตัวเนี้ยวิ่งแล้ว คุณที่เขาถามหลวงพ่อถามคุณนิรัตน์เนี่ยเต่าวิ่งแล้วเนี่ยใช้ได้เห็นหรือยังแกก็บอกตรงๆอ่ะก็ไม่เห็นมันขยับ
เห็นไหม <laughs>
<laughs> ก็ไม่เห็นมันขยับ คือในความคิดเราเนี่ยมันอาจจะขยับในมโนทวารในขณะเสก
อืม
อืม
ก็คือนิมิตจนมันขยับได้มีชีวิต
อืม
แต่คราวนี้ ท่านก็มาถามคุณนิรัตน์เชิงสนุกสนุกว่าเห็นหรือยังว่าเต่ามันขยับ แต่คุณนิรัตน์อ่ะไม่เคยเห็น
ครับ
ก็คือไม่ได้เห็นกับตาว่าเต่าขยับแต่สิ่งที่เห็นได้ก็คือเอาเต่ามาบูชาแล้วเงินดี
ใช่
เต่าตัวใหญ่อันนั้น
ตัวใหญ่
ยุคสุดท้ายแล้ว
9นิ้ว ครับ
ยุคสุดท้ายแล้วรุ่นสุดท้ายที่ได้มา
แต่ก็หินเบือกเดียวกันนะสีแดงอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่แต่เนื้อเดียวกันเลยเนื้อเดียวกัน
เนื้อเดียวกันเลย
คราวนี้ อย่างที่บอกรายการเราไม่มีเมคที่จริงเขาก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันขยับนู่นนี่ไม่มีเขาบอกว่าไม่ขยับ <laughs> ไปสัมภาษณ์เลย แต่เซียนบนพันทิพย์3คนยืนยัน
ว่าขยับ
ว่าเขาเห็นกับตาว่าเต่าเนี่ย
มันเดิน
มันอยู่ในตุ่มเต่าตัวเล็กเนี่ยจะถูกแช่อยู่ในอ่างน้ำมนต์
น้ำมัน อืม
และมันเป็นเต่าหินหลวงพ่อท่านเนี่ยเสกจนลอยขึ้นมาเลยแล้วก็หยิบออกมาทีละตัวให้คน
อืม อืม
แต่สิ่งที่แปลกได้อย่างหนึ่งสำหรับหลวงพ่อสนิท วัดลำบัวลอยคือ ท่านจะหยิบเต่าขึ้นมาเท่ากับจำนวนคนที่มาวันนั้น และเอาเต่า
อืมอืม
อืม
ท่านไม่เคยหยิบเต่าขาดและไม่เคยหยิบเต่าเกิน
ก็คือเหมือนรู้ว่าวันนั้นจะมาเอากี่องค์อืม
รู้เลยว่าจะมีคนมาเอาเต่ากี่คน
อืม
มันก็เป็นเรื่องแปลกแล้วก็หลวงพ่อสนิทนี่ ทุกวันนี้นี่วัตถุมงคลหลวงพ่อสนิทแพงทุกอย่าง
ใช่แพ้ทุกอย่าง
นกหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย
สาริกา นกสาริกา
ตัว 5-6 หมื่นเลยนะ
ถูกต้องครับตัว 50-60,000ตอนแรกไม่เชื่อ
โอ้โห
5-6 หมื่นเลย
ตอนแรกไม่เชื่อ50-60,000จริงอาจารย์
5-6 หมื่นเลยเป็นเนื้อผงด้วย
ตัว ตัวช้ำๆนี่ตัวเกือบแสนอาจารย์
5-6 หมื่นเลยเต่าตัวเล็กนี่นะถ้าตัวจบๆดูง่ายๆนะ ต้องมี 2-3 หมื่นขึ้น
อาจารย์งานราชบุรีที่ผ่านมามีโต๊ะหลวงพ่อสนิททั้งโต๊ะเลยนะอาจารย์
ทั้งโต๊ะเลย
ทั้งโต๊ะเลยหลวงพ่อสนิททั้งโต๊ะเลย
นั่นแหละ แต่คราวนี้ อันนี้เต่าที่เราได้มานะเขายืนยันว่าหลวงพ่อสนิทแน่
ครับ อืม
แต่เพื่อความชัวร์เนี่ยต่อไปมันจะมีเว็บของเราเว็บมาตัดสยาม
อืม ครับ
มันจะมีวัตถุมงคลเราลงทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นพระชุดนี้ถือว่าเป็นพระที่ชุดที่ออกในรายการมาตัดสยาม
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยตอกเลขตอกโค้ดเอาไว้เดี๋ยวให้น้องนัทขึ้นรูปให้ดูข้างหลัง เราได้เอาแผ่นเนื้อเจ้าน้ำเงินนะไม่ใช่เงินธรรมดาด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
เอาแผ่นเนื้อเจ้าน้ำเงิน มาตอกเลขต่อโค้ด
ครับ
1 ถึง 300
1-300
เอาไว้
ครับ
ก็คือให้รู้เลยว่าเต่าตัวนี้เราได้มา300ตัว
ครับ
อืม
ก็คือต่อไป เวลาเราเข้าไป search หาวัตถุมงคล ก็พิมพ์ เต่าหินก็คือเต่าเรือนหิน
หลวงพ่อสนิท ค่ะ
ตัวที่เท่าไหร่มันก็จะขึ้นเลยว่าเป็นของใครถ้าเต่าตัวนั้นได้ผ่านการออกใบ certificate ของเว็บไซต์ไว้
ใบเซอร์
ครับ
มันก็จะง่ายแล้วก็เป็นตัวชี้เก๊แท้ วันหน้า พญาเต่าเรือนหลวงพ่อสนิท วัดลำบัวลอยเนี่ยเขาเชื่อว่าใครพกเอาไว้เนี่ย เงินทองโชคลาภ มันจะมาแบบเรื่อยๆ แล้วก็ ป้องกันภัยได้ที่เห็นได้กับตาคือ ป้องกันภัยได้ ในวิชาฮวงจุ้ย มีตำแหน่งสี่สัตว์ มังกรเขียวเสือขาว
เนื้อขาวเต่า
เต่าดำ
เต่าดำหงแดง
ดำ
เพราะฉะนั้นนี่ถ้าใครได้เต่าหลวงพ่อสนิทตัวเล็กไป แล้วเอาไปไว้ด้านหลังเลยโดยไม่ต้องไปสนทิศนะ ไว้ด้านหลังโต๊ะทำงานที่นั่ง มันก็เปรียบเสมือนเป็นพลังงานเต่าดำที่มองเห็นด้วยตา
อืม
อยู่ด้านหลังเรา เล็กแต่พริกขี้หนูนะหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย
อันนี้เท่ากับได้พุทธคุณทั้งสองอย่างคือได้เต่าของ
หลวง
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
พ่อสนิท
สนิท
สนิทด้วยแล้วก็เป็นที่วางเสริมด้านฮวงจุ้ยได้ด้วย
ใช่แล้วก็ข้างในนี่เราใส่น้ำมันเต่าทอง
ครับ
เป็นน้ำมันเต่าทอง ก็สุดยอดเลยนะก็ใส่เข้าไป
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ส่วนใหญ่พุทธคุณของเต่าเนี่ยเกี่ยวอะไรครับอาจารย์จากหลักเลย
โชคลาภค้าขาย เงินทอง
โชคลาภค้าขาย
โชคลาภค้าขายเงินทองการรวมคนจำนวนมากป้องกันภัย
อย่างนี้พกติดตัวได้ดิเส
นี่ไงของเรานี่เราพกอยู่ในพวงกุญแจ
อืม
หนึ่งตัว
นี่ของเรา เหมือนกันเนี่ยเอามาพกในพวงกุญแจ
อาจารย์ก็มีเลขเรียบร้อยเหมือนกัน
อันนี้ กิเลน อิน อันนี้อุปคุต วันหน้าเดี๋ยวให้มีเช่าแต่อุปคุตวันนี้ยังไม่มีเช่าก่อนเห็นแค่3วันนี้พอ
อันนี้ก็มีเลขมีโค้ดเรียบร้อยเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
มีเลขมีโค้ดอันนี้เอาองค์ที่หนึ่งอยู่ที่เราพกเอง
ครับ
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกันเลย
เหมือนกันรุ่นเดียวกันทำพร้อมกัน
โอเค
ถ้าเราพกเต่าติดตัวไว้เนี่ยเรื่องเงินทองดี ในวิชาไสยศาสตร์โบราณ วิชาเต่าเรือนนี่เป็นวิชาที่สูงมาก ใช้ในเรื่องเมตตาก็ได้ฆ่าคนก็ได้ดับคดีความก็ได้
ฆ่าคนได้
ฆ่าคนก็ได้นะ ดับคดีความก็ได้
ฆ่าคนไงอาจารย์
มันจะดีหรอบอกในเว็บ
ขออธิษฐานขออะไรประมาณนี้เหรอ
มันต้องทำพิธีใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่มันจะมีคาถาแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
มีวิธีทำ
โอเค
อ๋อโอเค
ใช้ฆ่าคนก็ได้แต่เต่าหลวงพ่อสนิทเนี่ยท่านเคยบอกอันนี้อาจารย์แขกได้ยินกับหูเอง ท่านเคยบอกก็คือถ้าเป็นคดีความกับใคร เขียนชื่อนามสกุลคนนั้นแล้วก็เอาเต่าท่านทับไว้
ทับไว้
มันก็จะดับคดีความได้
แล้วตัวเล็กทับได้อาจารย์หรือว่าต้องตัวใหญ่
เหมือนกันทั้งใหญ่ทั้งเล็กท่านพูดไว้เหมือนกัน
อืม
เต่าถ้าเป็นเต่าตัวใหญ่จะมีไข่ด้วย
อ่าใช่
จะมีไข่ด้วย
ใช่ใช่
เหตุผลที่มีไข่เพราะว่าท่านบอกว่า มันจะเหมือนกับให้ออกลูกออกหลานความมั่งคั่งลูกหลานจะได้มีเงินมีทอง
ไข่แกยังแพงเลย
ขนาดไข่ยังใบไข่กะไข่เต่านะ
ใช่
ก็คือเอาหินมาไอ้เป่างงเอาหินเนี่ย
เป็นจนายแกะเป็นรูปไข่อ่าใช่ไข่ยังมา
มาแกะเป็นรูปไข่แล้วก็ลงยัน แล้วก็มีราคาได้เงินแพงด้วยเขาเรียกไข่ในหิน
แล้วก็มี ใช่แต่ว่ามีหนูมีแมวแต่ว่าเต่าเนี่ยดังสุด
ใช่เต่าในดังสุด
ใช่เต่าเนี่ยแพงสุด
เพราะฉะนั้นเต่าหลวงพ่อสนิทนี่อย่าคิดว่า
โอ้ยจานเมื่อก่
ไม่มีค่านะ
อนเราก็คิดว่าไม่มีค่าตอนนี้เด็กจานสนามเนี่ยหาไม่ได้อะเต่าหลวงพ่อสนิทเนี่ย
แล้วก็เก๊เยอะเก๊มากแต่ดูง่ายเพราะหินไม่ใช่
อืม
อืม
เห็นหินก็รู้เลยว่าใช่ไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
วัดเก๊แท้กันได้ด้วยหินเลยเต่าหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยเนี่ย
ครับ
แล้วมีวิธีบูชาไหมอาจารย์
ก็เขาเขียนคาถาไว้ว่านาสังสีโมแค่นั้นเอง
นาสังสีโม
นาสังสีโม
สี่ตัวนาสังสีโม
อืม นาสังสีโม
สี่ตัวภาวนาไปเรื่อยๆอยากได้เรื่องอะไรก็ภาวนา
ครับ
ต้องให้ผักบุ้งไหม
เออ
อันนั้นเต่าบูชา
อ๋ออ๋
ต่อเต่าบูชามีผักบุ้งแต่เต่าเล็กไม่
อ
เต่าตัวเล็กไม่ตั้งก็คือท่องคาถาเรื่อยๆว่านาสังสีโมไป
ต้อง อืม อืมนาสังสีโม
อยากได้อะไรก็ภาวนาคาถาตัวเนี้ย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ